สวัสดีครับ นี่คือ s dimension นะครับสำหรับในคลิปนี้ครับผมมาอยู่กับตัวนี้เลยครับ ASUS VivoBook 16 นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นรหัสตัว X1605ZA นั่นเองนะครับตัวนี้มาพร้อมกับสเปค Intel Core i3 นะครับ 1215U นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นโน๊ตบุ๊คราคาไม่เกิน 15,000 นะครับที่เน้นในเรื่องของการใช้งานทั่วไปนะครับใครที่เป็นสายออฟฟิศนะครับหรือว่านักเรียนนักศึกษาเนี่ยที่เน้น ใช้งานทั่วไปนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวครับที่ไม่น่าพลาดเลยนะครับส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับนอกจากจอที่มาพร้อมกับไซส์ 16 นิ้วนะครับคีย์บอร์ด full size 100% มีตัวเลขด้านข้างมาให้นะครับจะมีอะไรน่าสนใจอีกครับก็เดี๋ยวเรามารับชมในคลิปกันเลย ก็อันดับแรกนะครับเรามาดูในเรื่องตัวดีไซน์ก่อนเลยนะครับสำหรับตัวดีไซน์รุ่นนี้ก็แน่นอนครับตามสไตล์ของ vivobook Series เลยนะครับก็นอกจากจอที่มาพร้อมกับ 16 นิ้วแล้วนะครับตัวสีตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นสีดำทั้งเครื่องนะครับทั้งบริเวณด้านหลังนะครับแล้วก็ บริเวณส่วนต่างๆของตัวเครื่องเนี่ยเป็นสีดำหมดเลยนะครับคีย์บอร์ดก็ได้เป็นสีดำนะครับ texture ก็จะดูหยาบๆนิดนึงแต่เวลาพิมพ์เนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะรับมือเราประมาณนึงเวลาพิมพ์นะครับเพราะว่าระยะห่างระหว่างตัว keycap กับตัวเครื่องเนี่ยมันห่างกันไม่ได้เยอะนะครับมันก็จะค่อนข้างเด้งรับมือเราหน่อยเวลาพิมพ์ส่วนบริเวณด้านซ้ายนะครับตัว keycap ตัวนี้เขาก็จะมีในเรื่องของไฟ status แบบนี้มาให้ด้วยนะครับก็จะมีไฟ status แจ้งไว้นะครับแต่อย่างที่บอกคือไม่ได้มีในเรื่องของไฟคีย์บอร์ดนะครับส่วนบริเวณตัวจอของเขาก็แน่นอนครับก็สามารถกางนะครับได้ 180 องศานะครับเนี่ยสามารถกางแนบไปกับพื้นแบบนี้ได้เลยนะครับเราเนี่ยอาจจะมองหลายคนนิดนึงนะครับมองจากด้านหลังมองจากด้านหน้าอะไรต่างๆนะครับก็กางจอแชร์จอกันได้นะครับหรือว่าบางคนอย่างที่บอกก็คือกังวลในเรื่องของบานพับนะครับ พับไปพับมามันอาจจะหักได้อะไรตรงนี้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันกางได้180นะครับเราก็น่าจะลดความกังวลตรงนั้นได้อยู่แล้วนะครับส่วนบริเวณขอบจอด้านบนครับเขาก็จะมีในเรื่องของตัว webcam shield นะครับเปิดปิดกล้องเหมือนเดิมนะครับตัวนี้นะครับก็สามารถเลื่อนเปิดปิดกล้องแบบนี้ได้นะครับเนี่ยก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวให้เรานะครับส่วนตัว trackpad ครับก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่ประมาณนึงนะครับตามไซส์ขนาดหน้าจอของเขาแหละนะครับบริเวณด้านขวาบนเนี่ยก็จะมี fingerprint sensor นะครับหรือว่าตัวสแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับส่วนตำแหน่งของ trackpad นะครับก็จะเยื้องๆมาทางซ้ายหน่อยนะครับแต่เวลากวาดก็ยังกวาดได้แบบเขาเรียกว่าเต็มจอเหมือนเดิมนะครับสำหรับในเรื่องของตัว trackpad ตัวนี้นะครับและในส่วนต่อมาครับเรามาดูในเรื่องของตัวพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆกันบ้างนะครับก็จะเริ่มที่บริเวณด้านซ้ายนะครับสำหรับตัวด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ USB 2.0 นะครับจำนวน 1 ช่องนะครับแล้วก็บริเวณด้านขวานะครับตรงนี้นะครับสำหรับตัวด้านขวานะครับก็เริ่มที่พอร์ต HDMI ครับ 1.4 จำนวน 1 ช่องนะครับถัดมานะครับจะเป็นตัว USB 3.2 Gen 1 ครับ จำนวน 2 ช่องนะครับแล้วก็ถัดมาอีกนะครับก็จะเป็นตัว USB Type C นะครับตัวนี้เป็น 3.2 Gen 1 1 ช่องนะครับแล้วก็ส่วนท้ายสุดก็แน่นอนครับเป็นตัว Audio Combo Jack ครับ 3.5 มิลนะครับจำนวน 1 ช่องนั่นเองนะครับผมในส่วนต่อมานะครับเรามาดูในเรื่องของตัวสเปคโดยรวมกันบ้างนะครับ สำหรับตัว CPU รุ่นนี้นะครับอย่างที่ได้เกริ่นไปเลยครับมาพร้อมกับ CPU Intel Core i3 นะครับ 1215U นะครับก็จะเป็นตัว CPU 6 Core 8 Thread นะครับแล้วก็ในเรื่องตัว RAM เนี่ยมาพร้อมกับ RAM 8 GB DDR4 นะครับเป็นตัว on board มานะครับบัส RAM เนี่ยอยู่ที่ 3,200นะครับก็สามารถอัปเกรดเพิ่มนะครับได้อีก 1 ช่องนั่นเองนะครับส่วนตัว Storage นะครับมาพร้อมกับความจุที่ 512 GB นะครับเป็นตัว SSD M.2 นะครับ PCIe NVMe 3.0 นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวหน้าจอนะครับมาพร้อมกับจอ 16 นิ้วนะครับ WXGA นะครับ Panel เป็น IPS นะครับก็ความละเอียดนะครับอยู่ที่ 1920 คูณ 1200 นั่นเองนะครับและสำหรับตัวการ์ดจอครับมาพร้อมกับ Intel UHD Graphics นะครับแล้วก็ตัว OS ก็แน่นอนครับมี Windows 11 Home ติดมาจากโรงงานนะครับในเรื่องตัว Wi-Fi นะครับก็มาพร้อมกับ Wi-Fi 5 นะครับ Bluetooth เป็น 5.1 นะครับแบตเตอรี่เนี่ยได้เป็น 3 เซลล์ 42 วัตต์ hour พร้อมกับอะแดปเตอร์ 45 วัตต์นะครับส่วนตัวราคานะครับเท่าที่ผมไปเช็คล่าสุดนะครับก็จะเริ่มต้นที่ประมาณสัก 12,900 บาทนะครับจนถึงประมาณ 13,900 ก็แล้วแต่ร้านนะครับถ้าเกิดใครอยากเช็คโปรโมชั่นเพิ่มเติมอะไรยังไงก็สามารถเช็คเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับหรือจะไปสั่งซื้อตามผมก็ได้เช่นเดียวกันครับหรือจะไปเก็บข้อมูลก่อนนะครับแล้วเอาไปเลือกซื้อที่หน้าร้านก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนในเรื่องของการรับประกันตัวเครื่องนะครับก็ตามสไตล์ของ ASUS VivoBook Series ตัวนี้ก็รับประกัน 2 ปีเป็น Carry In นะครับแล้วก็มีในเรื่องของประกันอุบัติเหตุ 1 ปีแรกนะครับก็สามารถสแกน QR Code ลงทะเบียนประกันอุบัติเหตุได้นะครับหรือว่าจะลงทะเบียนประกันอุบัติเหตุนะครับในโปรแกรม My ASUS ก็ได้นะครับก็ตัวโปรแกรม My ASUS นะครับนอกจากจะลงทะเบียนประกันอุบัติเหตุได้แล้วนะครับก็ยังสามารถปรับแต่งการทำงานตัวเครื่องต่างๆก็ได้นะครับหรือว่าจะปรับแต่งการชาร์จก็ได้เช่นในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับชาร์จ 80% ก็ได้นะครับก็เพื่อที่ว่าเราจะได้ถนอมแบตเตอรี่ให้อยู่ได้ยาวนานขึ้นนั่นเองนะครับต่อมานะครับเรามาดูในส่วนตัวภายในตัวเครื่องกันนะครับก็บริเวณภายในเนี่ยจะพบกับชุดระบายความร้อนนะครับที่เป็น heat pipe จำนวน 1 เส้นนะครับแล้วก็มีในเรื่องของพัดลมนะครับจำนวน 1 ตัวนั่นเองนะครับก็ระบายออก 2 ทางนะก็จะมีทางนี้กับทางด้านบนนะครับแล้วก็ในเรื่องการอัปเกรดครับตัวนี้ก็แน่นอนว่าสามารถอัปเกรดได้แค่ตัว RAM นะครับตัว storage เนี่ยไม่สามารถอัปเกรดเพิ่มได้หรือว่าใส่เพิ่มได้นะก็คือถ้าเกิดใครต้องการเพิ่มความจุจาก500 จิกเป็น1 เทราไบต์อะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ต้องถอดตัวเก่าออกครับแล้วก็ใส่ตัวใหม่ที่เป็น1 เทราไบต์เข้าไปนะครับแต่จริงๆแล้วผมมองว่าถ้าสำหรับการใช้งานทั่วไปนะ512 จิกนี่ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวโครงสร้างบานพับครับตัวนี้ก็มาพร้อมกับอลูมิเนียมแบบนี้นะครับทั้ง2ฝั่งเลยนะครับประมาณนี้ก็ดูแข็งแรงดีนะครับส่วนแบตเตอรี่ครับอย่างที่เขาแจ้งไว้ครับเป็นแบตเตอรี่3เซลล์ครับแล้วก็เป็น42 วัตต์ hour นั่นเองนะครับส่วนลำโพงนะครับก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับด้านล่าง2ฝั่งนะครับก็จะเป็นสเตอริโอซ้ายขวานะครับส่วนเสียงเนี่ยจะเป็นในรูปแบบไหนครับเดี๋ยวผมมีทดสอบให้ฟังแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลย และในส่วนต่อมานะครับเรามาดูในเรื่องของผลทดสอบต่างๆกันบ้างนะครับก็ในส่วนแรกเลยเนี่ยก็มาอยู่กับตัว PC Mark 10 สำหรับตัวนี้นะครับก็ทำคะแนนได้อยู่ที่ 4,537 คะแนนนะครับก็สำหรับคะแนน productivity เนี่ยก็ค่อนข้างสูงอยู่นะครับสำหรับตัวนี้ และในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นตัว GX Bench 6.2 นะครับตัวนี้ Single Core นะครับทำคะแนนได้ที่ 2,038 คะแนนนะครับและในส่วนของตัว Multi Core เนี่ยก็ได้คะแนนอยู่ที่ 4,921 คะแนนนะครับในส่วนต่อมานะครับเรามาดูในเรื่องของการทดสอบการตัดต่อวิดีโอกันบ้างนะครับก็อันนี้ผมใช้ตัว Footage นะครับจากตัวกล้อง GoPro 7 Black นะครับเป็นความละเอียด Full HD 60 เฟรมนะครับก็เรียกได้ว่าการตัดต่อแบบคัดชนแบบนี้เนี่ยก็พอทำได้นะครับแล้วก็มีใส่ในเรื่องของการซูม นิดๆหน่อยๆนะครับเนี่ยใส่ transition เล็กน้อยอะไรอย่างนี้นะครับ ก็พอตัดได้แต่ว่าถามว่า flow ไหมก็ไม่ได้ flow มากครับก็ยังมีความแบบเนี่ยเสียงมันจะประมาณนี้นะครับ ด้วยความที่ CPU run ที่ 100% แล้วนะครับแล้วก็ RAM เนี่ยมันก็ตันเหมือนกันนะครับมันก็เลยเป็นแบบนี้ แต่ว่านี่ขอย้ำอีกทีว่าเป็น footage นะครับจากตัวกล้อง GoPro ก็อาจจะเป็น footage ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็60 เฟรมด้วยนะครับจริงๆมันก็ไม่ค่อยเหมาะกับการเอามาตัดต่อในเครื่องนี้เท่าไหร่นะครับแต่ผมจะทดสอบให้ดูเลยแล้วกันว่ามันได้ไหมมีใส่เทคเล็กน้อยนะครับประมาณนี้นะครับโดยรวมมันก็พอตัดได้นะครับพอแบบเรียบเรียงเรื่องราวได้อะไรอย่างนี้นะครับสำหรับสเปคประมาณนี้แต่ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูระยะเวลาในเรื่องของการ render กันครับว่าใช้ระยะเวลาประมาณกี่นาทีนะครับและส่วนการ setting ก็ประมาณนี้นะครับก็ bitrate เป็น 15 นะครับแล้วก็ ความยาวก็ประมาณสัก 2 นาทีแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาจับเวลากันเลยครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับในเรื่องของการ render นะครับก็ใช้เวลาไปประมาณนี้เลยครับ 11 นาทีนะครับกับการ render นะครับคลิป 2 นาทีที่ใช้ footage GoPro 7 Black นะครับเป็นความละเอียด Full HD 60 เฟรมนะครับก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่โอเคแหละนะครับกับโน๊ตบุ๊กในงบประมาณนี้นะครับความยาวคลิปประมาณ 2 นาทีนะครับ render ก็อยู่ที่ประมาณ 11 นาทีนะครับสำหรับตัว bitrate ก็อยู่ที่ประมาณสัก 15 เมกนะครับเดี๋ยวเราลองไปเปิดไฟล์เมื่อกี้กันดูนะครับ นี่เลยนะครับอันนี้ก็คือไฟล์วิดีโอที่ render มานะครับ200 เมกประมาณนี้นะครับเวลา render ออกมาจริงๆก็แน่นอนครับว่าใช้ได้อยู่แล้วนะครับก็สำหรับใครที่เน้นงานตัดต่อเล็กๆน้อยๆครับเรียบเรียงเรื่องราวอะไรอย่างนี้ครับ footage แบบ Full HD 30 เฟรม 60 เฟรมก็พอตัดต่อได้นะครับอย่างที่ผมทำให้ดูเลยนะครับเรียกได้ว่าในงบประมาณนี้ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคประมาณนึงแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของงานตัดต่อวิดีโอนะครับและส่วนต่อมานะครับก็เป็นในเรื่องของการทดสอบการเล่นเกมนะครับก็หลักๆแล้วผมจะ test นะครับอยู่ที่ประมาณสัก 3 เกมแล้วกันนะครับเกมแรกนะครับเกม Valorant นะครับเกมนี้เนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าผมต้องปรับให้ต่ำที่สุดนะครับแต่ว่าตัว resolution นะครับก็ยังคงเป็น Full HD เช่นเดิมนะครับ frame rate ที่ทำได้เฉลี่ยครับก็อยู่ที่ประมาณสัก 40 ไปปลายๆนะครับถึงประมาณสัก 70 นิดๆนะครับก็เรียกได้ว่า พอเล่นได้แบบขำๆนะครับกับเกม Valorant นะครับหรือบางคนอาจจะพอใจที่ frame rate ประมาณนี้แล้วก็มีให้เห็นเช่นเดียวกันนะครับก็เรียกได้ว่าพอเล่นได้นะครับสำหรับเกมนี้และเกมต่อมานะครับก็เป็นเกม Dota 2 นะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยความละเอียดนะครับที่ปรับไว้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก Full HD 16:10 นะครับเป็น 1920 x 1200 นะครับสำหรับในเรื่องของ Resolution ส่วนในเรื่องกราฟิกก็แน่นอนนะครับว่าต้องเป็นต่ำที่สุดนะครับ frame rate ที่ทำได้เฉลี่ยครับก็อยู่ที่ประมาณสัก 40 ปลายๆนะครับถึงประมาณสัก 60 ต้นๆนะครับก็เรียกได้ว่าแล้วแต่ช่วงเวลาในเกมนะครับช่วงการบวกการ fight อะไรต่างๆนะครับก็ถ้าเกิดมีในเรื่องของเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ object อะไรนู่นนี่นั่นนะครับ frame rate ก็อาจจะ drop ลงไปหน่อยนะครับแต่โดยรวมนะครับก็ถือว่าพอเล่นได้เช่นเดียวกันนะครับกับเกม Dota 2 นะครับและในส่วนเกมสุดท้ายที่ผมได้ทดสอบไปครับก็เป็นตัว The Sims 4 นั่นเองนะครับเกมนี้ก็แน่นอนครับ Resolution เป็น Full HD 16:10 เหมือนเดิมนะครับก็ความละเอียดเป็น Low นะครับ frame rate ที่ทำได้เฉลี่ยครับอยู่ที่ประมาณสัก 50-100 เลยนะครับก็แล้วแต่ฉากแล้วแต่ Object ในเกมนะครับแต่เบื้องต้นคือก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันครับกับเกม The Sims 4 นะครับ ส่วนต่อมานะครับเรามาดูในเรื่องของการทดสอบแบตเตอรี่กันบ้างครับก็สำหรับการ test นะครับด้วยโปรแกรมแบตเตอรี่มันเนี่ยก็ standby นะครับอยู่ที่ประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับอันนี้คือการ standby อย่างเดียวนะครับและสำหรับการใช้งานจริงนะครับก็ผมลองเปิด YouTube นะครับไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ Wi-Fi เนี่ยเชื่อมต่อไว้นะครับแล้วก็ brightness ของหน้าจอนะครับปรับไว้ที่ประมาณ 80% นะครับแล้วก็ในเรื่องของลำโพงเนี่ยก็ตั้งไว้ที่ 50% ก็จากการ run 1 ชั่วโมงนะครับจากแบตเตอรี่ 100% นะครับก็ลดลงไปครับเหลืออยู่ที่ประมาณ 80% นะครับก็ลดลงไปประมาณ 20% นะครับสำหรับการเปิด YouTube ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ตั้ง brightness ไว้ที่ 80% นะครับก็ถือว่าประหยัดประมาณนึงนะครับก็คิดว่าน่าจะทำงานได้เกือบทั้งวันเหมือนกันนะครับสำหรับตัวแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับแต่ว่าคงจะไม่น่าจะอยู่ถึงทั้งวันหรอกนะครับแต่ก็แล้วแต่ setting ของแต่ละคนนะครับอาจจะปรับ brightness ต่ำสุดอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนแล้วแต่การปรับตั้งค่าของแต่ละคนด้วยนะครับเอาเลยครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาสรุปแล้วนะครับ กับเจ้าตัว ASUS VivoBook 16 ตัวนี้นะครับ สเปคเป็นตัว i3 1215U นะครับ ก็แน่นอนเลยครับว่าเหมาะกับคนที่ใช้งานทั่วไปอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของการทำงานออฟฟิศนะครับ นักเรียนนักศึกษานะครับ ใน rate ราคาที่ไม่แพงด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ หรือใครที่จะไปประชุมออนไลน์นะครับ ก็พอใช้ได้ประมาณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปทดสอบอีกสักนิดนึงนะครับ มาดูคุณภาพเสียงกับตัวคุณภาพไมค์ของตัวเขากันนะครับ เพราะว่านี้เขาก็เคลมนะว่าเขามีในเรื่องของ AI Noise Cancelling ก็คือตัวตัดเสียงรบกวนนั่นแหละนะครับ ส่วนตัวภาพและเสียงจากกล้องเว็บแคมจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลย
และนี่ก็คือภาพและเสียงนะครับที่ได้จากตัวกล้องเว็บแคมนะครับของตัว ASUS VivoBook 16 นะครับก็ประมาณนี้เลยนะผมจะมีเทียบนะครับกับ กล้องปกตินะที่อยู่ฝั่งขวามือผมเนี่ยอันนี้คือเป็นเสียงปกติที่อยู่ในห้างนะครับแต่ว่าเสียงที่คุณผู้ชมได้ยินอยู่ในกล้องเว็บแคมเนี่ยเป็นเสียงที่ผ่านในเรื่องของตัว AI Noise Cancelling นะครับก็คือตัดเสียงรบกวนนะครับมันจะตัดได้มากได้น้อยขนาดไหนก็ตามที่คุณผู้ชมได้ยินอยู่ตรงนี้เลยนะครับและนี่ก็คือภาพและเสียงนะครับที่ได้จากตัวกล้องเว็บแคมนะครับของตัว ASUS VivoBook 16 นะครับก็ประมาณนี้เลยนะผมจะมีเทียบนะครับกับ กล้องปกตินะที่อยู่ฝั่งขวามือผมเนี่ยอันนี้คือเป็นเสียงปกติที่อยู่ในห้างนะครับแต่ว่าเสียงที่คุณผู้ชมได้ยินอยู่ในกล้องเว็บแคมเนี่ยเป็นเสียงที่ผ่านในเรื่องของตัว AI Noise Cancelling นะครับก็คือตัดเสียงรบกวน นะครับมันจะตัดได้มากได้น้อยขนาดไหนก็ตามที่คุณผู้ชมได้ยินอยู่ตรงนี้เลยนะครับ
ก็ประมาณนี้ครับสำหรับในเรื่องของตัวเว็บแคมนะครับส่วนตัวที่ผมได้ลองแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าประชุมออนไลน์เนี่ยก็มีปัญหาอยู่แล้วนะครับกับกล้องเว็บแคมที่ความละเอียด 720p นะครับคุณภาพเสียงก็พอใช้ได้นะครับสำหรับในเรื่องของตัวไมค์ของเขานะครับและส่วนนอกเหนือจากการใช้งานทั่วไปครับก็แน่นอนว่าสายตัดต่อนะครับตัดต่อเล็กๆน้อยๆเนี่ยผมว่ามันก็เพียงพออยู่นะก็ถือว่าตัดต่อได้ประมาณนึงนะครับแต่ว่าอาจจะต้องเพิ่มในส่วนตัวแรมสักหน่อยนะครับก็เรียกได้ว่าพอตัดต่อเป็นเรื่องเป็นราวได้นะครับแล้วก็การ Export ก็ถือว่าใช้ได้ประมาณนึงนะครับก็ตามสเปคของเขาแหละเป็นตัว i3 นะครับในเรทราคาประมาณนี้เนี่ยและทำได้ขนาดนี้ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะครับสำหรับในเรื่องของตัวการตัดต่อนะครับทีนี้ข้อสังเกตครับมีอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันแบบไม่ชอบสำหรับผมไหมนะครับก็แน่นอนครับก็เป็นในเรื่องของตัว USB 2.0 ด้านนี้ที่เขายังให้มาอยู่นะครับแน่นอนแหละว่าการโอนถ่ายข้อมูลเนี่ยมันจะช้ากว่า USB เวอร์ชัน3 ฝั่งขวามือตรงนี้นะครับแต่ถามว่ามันเป็นปัญหามากไหมในการใช้งานจริงนะครับผมมองว่ามันก็ไม่ได้เป็นปัญหามากหรอกเพียงแต่ว่ามันเป็นสเปคที่ค่อนข้างต่ำนะครับสำหรับตัว USB และถ้าถามว่าทำไมมันถึงไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเวลาเราโอนถ่ายข้อมูลเนี่ยเราใช้ด้านนี้ก็ได้นะครับด้านนี้เนี่ยเราอาจจะเป็นเสียบเมาส์ wireless แบบนี้ก็ได้นะครับอย่าง ปกติที่ผมใช้เนี่ยก็จะเสียบแบบนี้อยู่แล้วนะคือมันก็ไม่ได้มีผลกับการใช้งานจริงอยู่แล้วนะครับก็ถ้าเกิดใครที่ใช้แบบนี้เนี่ยก็มองข้ามตรงนี้ไปก็ได้นะครับส่วนในเรื่องไฟคีย์บอร์ดแน่นอนว่าเขาไม่ได้มีให้นะครับแต่ว่าในหลายๆตัวที่เรทราคาประมาณนี้ก็ไม่มีให้เหมือนกันซะส่วนใหญ่นะครับแต่บางรุ่นเนี่ยมีมาให้แต่ว่าอาจจะสเปคไม่ได้ประมาณนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องลองเทียบกันดูนะครับเอาคลิปนี้เอารุ่นนี้ไปเปรียบเทียบดูก่อนได้ครับก่อนตัดสินใจซื้อในก็ประมาณสัก 12,000 นะครับและสุดท้ายเลยนะครับถ้าถามผมว่ามันคุ้มไหมนะครับก็ต้องบอกได้เลยว่าก็ค่อนข้างคุ้มอยู่แล้วกับในเรทประมาณนี้นะครับคุณได้จอใหญ่นะครับคุณได้ในเรื่องของคีย์บอร์ด full size ได้ Core i3 นะครับ6 Core 8 Thread ซึ่งก็เพียงพออยู่แล้วกับการใช้งานทั่วไป ถ้าอยากได้ Full Option นะครับใช้งานยาวๆเลยนะครับ3-4 ปี 5 ปีก็อัปเกรดแรมเพิ่มอีก 1 ช่องนะครับก็ถ้าเกิดใครซื้อออนไลน์เนี่ยก็บางร้านเนี่ยเขาก็อัปเกรดให้ฟรี ความหมายคือซื้อแรมแล้วให้เขาแกะเครื่องอัปเกรดให้ฟรีประมาณนี้นะครับก่อนจะซื้อเนี่ยก็แนะนำให้สอบถามทางร้านก่อนก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดใครจะแกะเองก็สามารถแกะได้เช่นเดียวกันครับประกันไม่หลุดหรอกนะครับก็สามารถแกะได้นี่ผมถามทางโปรโมเตอร์มาแล้วแกะได้นะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีวอยอะไร แต่ว่าพยายามอย่าให้เครื่องเขาผิดปกติไปจากเดิมนะครับเช่นแตกหักอะไรอย่างนี้ อันนี้เขาไม่ค่อยรับเคลมนะครับแต่ว่าอาจจะตีเป็นอุบัติเหตุก็ได้นะครับก็ต้องลองไปดู แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่คุ้นชินจริงๆ ก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันอาจจะต้องมีการแงะนิดหน่อยนะครับสำหรับในเรื่องของตัว ฝาหลังนะครับ แต่ว่าน็อตเนี่ยไม่ยากนะครับน็อตส่วนใหญ่ก็จะเท่ากันหมดเลย บริเวณนี้เนี่ยเท่ากันหมดเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันจะสั้นกว่าปกตินะครับ ถ้าเกิดใครจะแกะใส่เองก็พยายามดูดีๆครับน็อตสั้นน็อตยาวนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องคุณจะปูดเอานะครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับตัว ASUS VivoBook 16 นะครับกับตัว i3 1215U นะครับก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในส่วนตัว ASUS VivoBook 16 รุ่นนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นแหละนะครับที่น่าสนใจประมาณนึงนะครับใครที่กำลังมองหาโน๊ตบุ๊คราคาไม่เกินสัก 15,000 เนี่ยตัวนี้ก็น่าพิจารณามากๆครับเรียกได้ว่าเป็นสเปคที่เหมาะกับการใช้งานทั่วไปจริงๆนะครับสำหรับในเรื่องของตัว ASUS VivoBook 16 Core i3 Gen 12 รุ่นนี้นะครับก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้ครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆเรื่องของการรีวิวมือถือหรือว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยก็ฝากกดติดตามไว้ที่นึงนะครับหรือถ้าเกิดใครนะครับที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์จริงๆแล้วก็อยากจะ support ช่องหรือว่าสนับสนุนช่องจริงๆนะครับก็ฝากในเรื่องของตัวลิงก์การสั่งซื้อด้านล่างด้วยนะครับเพราะว่าจากหลังบ้านเนี่ยคนที่เข้ามาดูช่อง S dimension ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ซื้อโน้ตบุ๊กอยู่แล้วนะครับก็คือดูปุ๊บซื้อปั๊บก็มีให้เห็นหลายคลิปนะครับก็เลยฝากไว้นิดนึงนะครับถ้าเกิดใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็ต้องการจะสนับสนุนช่องสนับสนุนทีมงานของ S dimension นะครับก็ฝากกดผ่านลิงก์ด้านล่างเข้าไปซื้อกันได้เลยนะครับเพื่อที่ว่าจะสนับสนุนค่ามาม่าค่ากาแฟต่างๆของทีมงานกันได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เงินซื้อข้าวเนี่ยมันอยู่ในรูปแบบนี้แล้วนะครับก็ถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนจริงๆก็ฝากลิงก์ด้านล่างไว้ด้วยนะครับหรือถ้าเกิดใครที่คิดว่าอาจจะดูแล้วไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรกับคลิปนี้ก็ไม่ว่ากันครับดูเฉยๆก็ได้ครับทาง S dimension ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมเหมือนกันนะครับสำหรับ1บิลนะครับที่มอบให้กับช่องเล็กๆช่องนี้นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่อยากให้ช่องอยู่ได้แบบยาวๆนะครับแล้วก็เป็นการสนับสนุนเล็กๆน้อยๆครับก็ฝากในเรื่องของตัวลิงก์ด้านล่างไว้ด้วยนะครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เป็นขาช็อปออนไลน์ทั้งหลายนะครับจะเป็นสีส้มสีฟ้าแล้วแต่สะดวกเลยนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับในเรื่องของการรีวิวโน๊ตบุ๊กเครื่องนี้ครับสำหรับใครที่มีคอมเมนต์เพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าเกิดผมรู้ตรงไหนจะรีบเข้าไปตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้แล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ